มีหญิงคนหนึ่งชื่อกีสาโคตมี มีลูกชายอายุได้เพียงสามขวบ ลูกชายก็ได้มาจากไป การจากไปอย่างไม่มีวันกลับทำให้ผู้เป็นแม่อยู่ในความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ถึงขั้นอุ้มร่างไร้วิญญาณของลูกไปทุกหนทุกแห่ง ยอมทำทุกทาง เพื่อให้ลูกฟื้นคืนกลับมา จนกระทั่งมาพบกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงแนะนำให้นางไปขอเมล็ดผักกาด ซึ่งมีอยู่ในทุกบ้านทุกหลังคาเรือนอยู่แล้ว แต่มีเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งว่า จะต้องได้เมล็ดผักกาดจากบ้านไหนก็ได้ ที่ไม่เคยมีคนตายมาก่อน นางฟังดังนั้นก็เริ่มเสาะแสวงหาทันที มีเพื่อนบ้านจำนวนมากมายอยู่รายล้อมบ้านของนาง นางเคาะประตูไปทีละบ้าน เพื่อสอบถามหาเมล็ดผักกาด ทุกบ้านต่างก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่ามี แต่นางนั้นกลับไม่ได้เมล็ดผักกาดมาแม้แต่หยิบมือเดียว เพราะเมื่อนางสอบถามว่า แต่ละบ้านเคยมีคนตายหรือไม่ ทุกบ้านล้วนตอบว่ามีทั้งหมดทั้งสิ้น ในที่สุดนางจึงได้ข้อสรุปและเข้าใจว่า การตายนั้นเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วไม่ตาย พอคิดได้ นางจึงคลายความทุกข์ลงไปได้ในที่สุด